ครับ สวัสดีครับ ช่องเกษตรพาม่วน มื้อนี้สิพามาใส่ลีเอาปลา หยิบผ้าแยง เอาแม็กยิงพันนี่ละ งานด่วน แม็กเย็บเลย บ่ต้องยาก เนี่ยครับ ไม่ได้กองปลา ฝนตกรินเบิดมื้อนี่ รุ่นใหม่ บ่ต้องหยิบหลายนี่ แม็ก เดี๋ยวเปิดน้ำ บ่ต้องที่หลาย ดูว่า เดี๋ยวจะพาไปกองปลา นี่ แบบด่วนๆ นี่ นี่ มาเลย แม็กเปิดเลย ดูว่า บ่ต้องนี่ละ งานด่วน นี่ครับ รุ่นใหม่ งานด่วน นี่นะ เย็บผ้าได้ยัง เย็บเปิดเลย นี่ ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนครับ สองมื้อสองคืนครับนี่ น้ำท่วมทุ่งนี่ พู้น น้ำบ้านไหลลงมา พู้น สวนไผ่อยู่เทิง ปึ๊บ นี่ครับนี่ นี่ เอาพามาเบิ่ง นี่เขาเจ้าเป่งน้ำนี่ เห็นบ่นี่ เขาเจ้าเป่งน้ำนี่ นี่ เป่งน้ำนี่ ปึ๊บ มาใส่ลีนี่ นี่ ใส่ลี เนี่ย เห็นอยู่พี่น้องนั่น ปลาซิวาวเลยน่ะ ปลาขาวเลยน่ะ หมกสวยตัวนี้ มาจากภาคตัวนี้ นี่ เห็นแล้วนี่ เอ้ย หากินง่ายอีสานบ้านเฮานี่ เนี่ย ใส่ลีมานี่ นี่ ปล่อยลีมานี่ เนี่ย ปลา เดี๋ยวหน่อยสิยามนะพี่น้องนะ เดี๋ยวหน่อยสิยามสิตักให้เบิ่งว่ามันเป็นไง นี่นะใส่ลี สเต็ปเปิ้นเย็บเลยงานด่วน มาเป่งน้ำออกจากนานี่ มาเป่งน้ำออกจากนา งานด่วน ครับ ครับผม นี่นะครับ ฮอดยามมายามลีนะครับ นี่ นี่ เนาะ ปลาหน่อย เห็นปะ นี่ ปลาซิว ปลานี่ ลงดีนี่ พอได้หมกได้แก่นี่ครับ นี่ตักเอาปลาได้บัดนี้นะ นี่ ดี ลงน้ำไหลพอนี่ เนี่ย เห็นไหม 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 ครับผม ได้ตักเอาปลานะครับเด้อ ครับผม นี่ครับเด้อ เทออกมาเลยนี่ ปลาซิว นี่พอได้หมกอยู่ดิ อันนี้ตัวน้อยๆ อยู่ เห็นแล้ววะ เนี่ย ปลาซิว ใส่ไปจักครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะนี่ ย่างกลับมาเบิ่งนี่ ลีนี่ มาเปิดเอาแล้วนี่ เนี่ย มาเปิดเอาแล้วนี่ เนี่ย เปิดใส่คู่แล้วเรียบร้อยนี่ เห็นบ่นี่ เดี๋ยวขึ้นไปเรียกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะลงมายามใหม่ ครับผมครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ